สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับผม ตอนนี้ก็พามาชมทีมงานขุนพันธ์ครับผม แหม ในวันที่แบบว่า ฝนเพิ่งตกนะฮะมาเมื่อคืนเมื่อสองคืนที่แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ เริ่มที่จะทำงานได้ครับผม พามาเจอกับ เค ซี Bus Thailand นะฮะสติกเกอร์นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆเลย อ่า ทะเบียนป้ายเหลืองมาคันเดียวเนี่ยไปหาจากไหนอ๋อนี่สิแบบสายเหลืองนี่ <laughs> บอกใครขับรถคันนี้นี่สาวๆติดกันตรึมแน่นอนว่างั้น <laughs> โอ้ เอา ทำงานครับผมเท่าแก่ตักเกือบเต็มแล้วครับผม เดี๋ยวดูการออกตัวฮะว่า แปด อี เจ โอ แปด อี นี่ว่าแรงแค่ไหน ขึ้นบ่อนี่สบายๆนะครับบ่อไม่ชันนะฮะ นิ่มๆแต่วันนี้เท่าแก่ตักเต็มพิกัดเลยฮะ บอกว่างานหวังนะฮะรีบทำงานให้เสร็จไวๆ อ่ะออกตัวแล้วฮะผม สบายๆท่อตัว S อ่า มีแตรสามชาด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว ออกเกียร์สองหรือเปล่า <laughs> เอ้ยเจอเท่าแก่แกล้งหรือเปล่าเนี่ยบรรทุก <laughs> เต็มกระบะครับผมเสียแบต โอ้โห วันนี้ทุกทีมงานครับผม ว่าจัดเต็มทุกทีมงานฮะมาแล้วฮะ อันนี้ผมถ่ายไปรอบหนึ่งแล้วฮะ นี่คือทีมงานขุนพันธ์นะมีแต่รถงามๆเลยฮะนี่ อันนี้เคยติดไปรอบหนึ่งแล้วผมไปถ่ายมาแล้วนี่เสียงท่อนี่ สุดยอดครับผมท่อนี่ท่อวนนะ สะเทือนตับนะฮะติดขึ้นมาที่หนึ่งนะ มาอีกคันครับผมน้องมะนาวมาอีกคันแล้วโอ้โหปะทะกัน สุดยอดครับผมบารมีคุณพ่อคุณแม่โอ้ยจะจุ๊บปากกันแล้ว <laughs> เออเสื้อเสน่ห์ยามเกิด เล่นอะไรกันนี่ <laughs> เออ มา เล่นตลกเล่นตลกเล่นตลก <laughs> อ่ะ ในขณะที่รอคิวครับพี่น้องหาอะไรเล่นกันก่อน บรรยากาศยามเย็นครับผม ฮิโน่สายเขียว <laughs> สายเขียวปะทะเขียวนะอันนี้เขียวมะนาวนะหรือว่าเหลืองมะนาว กับคุณเต๋านะฮะ อ่า เยอะครับผม ทีมงานขุนพันธ์มีตัวรถงามๆนะฮะ อ่ะ ว่ากันไปครับพี่น้อง ออกตัวกับสายเขียวครับ สายเขียวออกตัวแล้วฮะ อูโซ่ครับผมบรรทุกเต็มพิกัดงานเหมา เขาแก่ว่าจัดเต็มไปเลยจะได้เสร็จไวๆ เจ็บเร็วก็เบิกตังเร็วว่างั้น อ่าเป็นคิวของ เมกาสีขาวนะฮะแหม ช่วงนี้ อ่า ฮีโน่มาแรงนะ สุดยอดนะครับ <laughs> เนี่ยครับ โอ้โห paint สติ๊กเกอร์ มิกกี้เมาส์ คุณเต๋าไม่เข้ากันหน้าตาคุณเลยนะ เออชอบใส่บ็อกเซอร์มาทำงานนะเท่านี้ ลงมาจากรถที่ไรบ็อกเซอร์กางเกง หัวดูดอนเนาะนะ <laughs> เออหม้อก๋วยเตี๋ยวใบหนึ่งนะสำหรับเสี่ยเต๋าด้วยครับ แล้วก็ อีก หนึ่งท่านด้วยนะครับผมแม่ นี่ครับ สายขุนพันธ์ครับผมอันนี้ของแท้นะฮะ อาจจะน่าจะรถของเสียนะครับ เหมือนฝันณเมติขุนพันธ์นะครับ ชื่อนี้คุณมั่นใจนะฮะบอกว่า อันดับหนึ่งของชาวพลับพลาชัยกันเลยทีเดียว ในส่วนของแมคโครนะครับจะเป็นในส่วนของหกล้อขนดินนะฮะมีงงมีงานก็สามารถที่จะ ติดต่อกับเท่าแก่ได้นะครับเบอร์โทรใต้คลิปครับผมเดี๋ยวผมจะลง เบอร์โทรเท่าแก่ไว้เลยฮะ แล้วก็พี่น้อง สนใจนะครับก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามนะฮะขุดสระถมที่ลอกนา หลากหลายโครงการนะครับงานเหมางานด่วน สั่งได้ครับพี่น้อง ฝีมือฝีมือนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ เท่าแก่จัดเองครับผม คุมงานเอง ไม่ผ่านไม่ใช่เรา <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาชมการออกตัวของม้าขาวอีกหนึ่งคันครับผม เฟสอีกคันนี่จะเป็น เจ โอ แปด อี ครับผม แปด อี นี่ก็เป็น Common Rail นะฮะ Common Rail ก็ เครื่องน่าจะอยู่ที่สองสี่ศูนย์นะครับ อ่ะออกตัวแล้วครับผมสายขาว ว้ายลืมถ่ายดัมซิ่งดินด่วน <laughs> อ่ะไปแล้วครับผม โอเคครับพี่น้องสบายสบาย นี่ครับสายเขียว ชื่ออะไรเนาะลืมชื่อเลย <laughs> Crazy Bus Thailand นะฮะสติ๊กเกอร์ เห็นหลายคันนะครับ เดี๋ยวจะขอมาติดรถผมด้วยนะ สายเขียวครับพี่น้อง ในบรรยากาศยามเย็นครับ ยังอยู่กับทีมงานขุนพันธ์นะครับทางบ้านบุญช่วยอำเภอพลับพลาชัยครับ ทีมงานนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน จัดหนักจัดเต็มดูการบรรทุกได้ฮะ เน้นคุณภาพครับผม รถก็มีแต่งามๆนะฮะลั่นๆกันทั้งนั้นเลย อ่ะ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาดูเข้ามารับชมนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องใหม่ด้วยฮะ กับ ดีเจชานนท์ดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับ ผมอาจจะเคยเป็น ในส่วนของดีเจนะฮะอยู่ทางคลื่นวิทยุนะฮะหลากหลายคลื่น อาจจะเป็น เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์นะฮะคลื่นบุรีรัมย์อสมท Apple ทู หลากหลายคลื่นนะฮะ ถ้าเจอ เอฟ ซี เก่าๆก็จะรู้จักดีเจชานนท์นะครับตอนนี้ตกงานครับพี่น้อง <laughs> หาถ่ายรถดำยังไงก็ฝากช่อง YouTube ดี เจชานนท์ดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยกันแล้วกันนะครับกดติดตามให้หน่อยฮะให้กำลังใจกันสู้ชีวิตกันต่อไปในช่วงวิกฤตโควิดครับพี่น้อง เจอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่งท้ายกับ สายเขียวกับผมท่อลั่นนะฮะ สวัสดีครับ